นิยังพุทธเสถังมานิมิตวาสกาชนะปัสสทังมาเลยยังนามาวทังปรมันตังอาราภิสมาติ สาธโวดุลาสาปุริสาทั้งหลายพันธคาถาอันนี้พระอาจารย์เจ้าตนแปลงพระคัมภีร์พระมาลัยหากตั้งไว้ เพื่อให้เป็นที่ไหว้และบูชาแก่คนและเทวดาทั้งหลายเพื่อให้หายอันตรายภายในและภายนอกขอขันธาสันดานทั้งมวลบริบูรณ์แห่งคัมภีร์อันนี้แลด้วยแท้อาถาแห่งคาถานี นักปราชญ์ผู้มีพญาเพิงหูจากวิสัชนาไปภายหน้ามีเท่าวันเทิน อาหังอันว่าผู้ขานามมิตวาไว้แล้วพุทธเสถังยังพระพุทธเจ้าตนประเสริฐล้ำเลิศกว่านราเทพาอันคนและเทวดาทั้งหลายหากเข้าลบสักการะบูชาบ่ท้อแต่นาน นามิตาวาข้าก็ไหวธรรมังยังพาโลกุตตรธรรมเจ้าหาประการอันประเสริฐอันเกิดมา แต่หัวอกแห่งพระสัพพัญญูเจ้าและบ่ท้อแต่นั้นมิตาวาก็ขวายสังฆังยังพระอริยสงฆ์ตนทรงปริสุทธิศีลใสสดอ่านเป็นสัพปุริสาอุตมาสะโพธานสามประการอันลำเลิศด้วยในอันประเสริฐอันจักให้ บังเกิดแก่ภาษานาสัทธาแก่คนและเทวดาทั้งหลายด้วยย่อแคบก่อนแล เอโกเทโรกัมโพชคามังนิสยา โลหนาชนะปะเทวิหาสีดังหูจักมานี อาติเตกาเลในกาละเมื่อก่อนล่วงไปแล้วเอโกเทโร ยังมีพระมหาเถระเจ้าตนหนึ่งชื่อว่าพระมาลัยเถระปาทะโกเป็นอันลือชาปรากฏด้วยฤทธิญาณอันประเสริฐและมหาเถระเจ้าตนนั้นนิสยาก็อาศัยซึ่งบ้านอันหนึ่งชื่อว่า กัมโพชาคามได้ ให้เป็นที่โคจรข้ามวิหารสีเจ้าก็อยู่ในโลกหนชนบทตามพระปาเนยยาทิเปในกัมปาเนยยาปทีปอันเป็นที่ตั้งแห่งแก้วสามประการและด้วยแท้โสเทโล อันว่าพระเถระเจ้าองค์นั้นเทียนย่อมไปนำเอายังประวัติการข่าวสารแห่งสัตว์นรกทั้งหลายอันไปไม่นรกที่นั้น ถ้าเกตวาก็มาบอกแก่ญาติวงศาแห่งสัตว์นรกทั้งหลายให้เขามากระทำบุญมีทานและศีลเป็นเขากาล้นโตมหาเถระเจ้ากระทำให้สัตว์นรกไปเกิดในสวรรค์เทวโลก
เราว่ามาอีกแล
ยังสัตว์นรกทั้งหลายให้พ้นจากทุกข์อันผลบุญสัตว์ทั้งหลายหากอนุโมทนาซึ่งท่านอัญญาติพี่น้อง
วมเดมีใจใส่สถาบ่ขาด มาบูชาธรรมในลำมหาศาสตร์ขอให้ผู้ข้าได้ขึ้นสู่เมืองแม่น
แห่งเขาจำพระพอผล้หาวันนี้ก็คาได้เอกทิวสังยังมีณวันหนึ่งเทโลอันว่าพระมหาพามาไลเจ้าโอตกาสนาลูกออกจากอาสนะในกาลเมื่อเศร้าอาถา
สาธุเด อ
โมทนาเด้อมาอีกแล้วเป็นปัจจัยเท่าใดเนี่ยแม่แก้วมานี่แม่แก้ว
ยาเจ้าก็ถือเอายังบาทและผ่ามือแห่งเจ้าได้ตนติดเนื่องด้วยกายาแห่งตนแล้ว
อ่าเป็นปัจจัยมาอีกแล้วคุณแม่ทองเยี่ยมยุรภัย
ปาวาสิตาวาก็เข้าไปสู่บ้านเพื่อจะถือเอายังเข่าของบิณฑบาต
หนึ่งร้อยบาท นะครับมาบูชาธรรมฟังธรรมมหาชาติ
ในกาลเมื่อเศร้าก็คาได้เทโกทิตวาปุริโสยังมีชายทุกข์ให้เข็นใจคนหนึ่งอยู่ในบ้านที่นั่นค่อยกระทำอุปถากหักษา
สาธุเด้อ
ยังแม่แห่งตนเปตาวาชายผู้นั้นก็ไปหอดไปถึงสาอันหนึ่งเพื่อว่าจากชำระเนื้อตนเสียแล้วตถานาหาตาวาชายผู้นั้นก็อาบน้ำแก้วเทสวาก็เห็นยังดอกนีลาอุบลเจ็ดดอกขเหตวาชายผู้นั้นก็ถือเอาดอกนีลาอุบลเจ็ดดอก
ฮัลโหล สาธุเด้อคุณแม่ซี่คุณท่านมา โมทนาทานในบุญมหาชาติ
โบงนั้นแล้วก็ออกจากสานันปาต
ปรารถนาได้เลยขอให้ได้สิ่งนั้นสมหวังมโนหมายเด้อแม่เด้อ
ิปัจจีก็ไปตามหนทางในกาลเมื่อเศร้าที่นั้นแล้วทิศว่าง
ให้เจ้าสมศีลธรรมอยู่ประจำยาเกินหา แม่ไหนแม่เขียนบ่
ชายผู้นั้น้ก็เห็นยังมหาเถระเจ้าอันมีมือถือบาทคาดด้วยสังฆติ
สาธุเด อ แม่เขียนมา ทำบุญในงานมหาชาติ ขอให้แม่เขียนจงอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แห่ง ตนทาลงหูปสมงามดีเป็นมีอริยบทอันประกอบ
ให้ได้มาวัดมาว่าเด้อคุณแม่เด้อให้อายุมั่นขวัญย
สมนาสืโมทานจึงประสมชุมนุมยิงมือเนื่องสิบนิ้วตั้งใบเหนือวางคิ้วแห่งตนเว
น ค่ะ
ทวันสิตาวาวายยังมหาเถระเจ้าด้วยศรัทธาบ่เศร้าใสดียิ่งนักหนาทาตาวาให้แล้วยังดอกไม้แก้วเป็นท่านแก่ปามาไลตนวิเศษกายตาวาหับเอายังดอกไม้แก้วดวงดีมีใสสืนสืนซอยงามเบ่งสอยโสภาเจ้ายิ่งโยกเอาคำอนุโมทนาเป็นใน คาถาวาอุปาสกาอุปาสกผู้ยกดอกไม้ให้เป็นท่านประสันนามาโสคนในสงสาร มีใจหวานเหลือแลย่อมเผยแผ่ให้ยังท่านสนีเทียมยอมอันประเสริฐให้บังเกิดเข้าของกองแก้วทั้งมวลคำปรารถนาแก่เขาจงให้อุบาสกอุบาสิกาเจ้าได้เสวยสีสมบัติอย่าให้ขาดทุกศาสตร์ดังคำปรารถนานั้นเทินเทโลอันว่าพามาลัย
แม่ แม่ซี่หยัง
ไข
แม่ชี้ทองจันทร์ไพวันมาหมด
คำอนุโมทนาเสียงใจทุกให้ดังคำปรารถนาเทพบุตรพามาลัยไขคำอันประสงค์
เทียมจันทร์ไพวัน ค่ะ มาโมทนาท่านยี่สิบบาทเด้อคุณแม่
จงจำนงหำหอละลึกต่อของท่านบุพบาลงามยิง
ให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรม ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะคุณแม่เด้อให้อายุมั่นขวัญยืนหมื่นปี
เป็นดังสิ่งดอกไม้ทั้งหลายกูจักอาไปถวายให้เป็นที่ไหวและบูชา
ยาเซมี
บาปน้ำกำไรขอให้แม่อยู่ทุกทีทุกขันนะแม่เด้
ให้ในที่ใดนั้นจาหังอันว่ากูควรเอาไปบูชาพระธาตุและเจดีย์โมนีเทศนาธรรมดวงประเสริฐบรรพมหาเถระเจ้ามีห้ำเพิงถึงสามที่วางพระธาตุและเจดีย์พระโพธิพระโมนิหาโมนีเทศนาธรรมนั้นกูหากได้บูชาแล้วเจ้าเจ้าดีหลีอุปสามีกูจะเอาดอกไม้ทั้งหลายฝูงดีวิเศษไหว้พระเกศแก้วจุฬาขั้นว่าเจ้ามีคำโหมเผิงดังนี้แล้วก็ยกขึ้นเหนืออากาศมาดวารัดมือสิบนิ้วเป็นประธานด้วยอาการซับสอดขึ้นขอดควงเขตพระเกศแก้วจุฬาอันปรากฏด้วยแล้วแก้วอินตาธานินเป็นที่สื่นส้มยินดีสุดขนาดอันอินทาธิราชหากสร้างไว้ให้เป็นที่ไหว้และบูชาแก่เทพดาทั้งหลายมวลหมู่สะพังอยู่ทุกตนอันอยู่ใน
อ
วิไสยนปราสาทแห่งพญาอินทาธิราชอันเป็นอาจในตวติงสาปรากฏประเทศพระเจ้าตนวิเศษเมื่อเป็นโพธิสัตว์เจ้าหากตัดขันด้วยใช้คำแก้วแล้วจึงถือเอาแล้วมืออันอ่อนสุโขมานไหวสนสวนวิเศษถือ ดังฝ่ายเทศด้วยอันอ่อนสุขุมาก็จึงถวายว่าผู้เขาออกบวชบัดนี้จักได้เป็นพระเจ้าตนวิเศษเกตผู้ขาอย่าได้ตกลงประทับดินจงบินอยู่ทั้งอากาศอินทาธิราชเอาหัวทูลอูบคำมาหับเอาเมื่อตั้งไว้ซองหนาวิสัยยนปราสาทแห่งตนก็มีแลเตชนะเหตุดังนั้น บันคาถาพันธาอันนี้อาจารย์เจ้าต้นแปลงพาคำพี่พามาไล่ไขออกไว้เป็นสาธกาให้แจ้งว่าสาธโวโดลาสาปุริสาทั้งหลายเทพมาไล่เถระเจ้าสามาปจิตตวาเจ้าเจิงจะตูพยานเขาบ่ท่านนานหีบเสด็จยวรญาตเข้าสู่อากาศงามวิราชดังหงคำตัวผ่านแผ้วมาดวาเลี้ยวลัดมือสองมือเดียวก็ปรากฏในควงเขตพระเกศแก้วจุฬาอันนี้อยู่สองนาเวไสยนปราสาทแห่งพญาอินทาธิราชโอปคัตตวามหาเถระเจ้าเข้าไปและดูบูชาพระเกศแก้วจุฬาวันทินตวาคาวายคาโลแพรยำเก่งด้วยทิศาทะลงองคาหาแห่งแล้วก็จึงสถิตอยู่ในสถานที่ควรก็คาแลตถานในกาลยามนั้นบันอินทาธิราชตนเป็นอาจแก่เทวาก็เสด็จเข้ามากับด้วยยศศักดิ์บริวารมากนักหนาโปเจตวาบูชายังพาเกตแก้วเหตุดังแพ้วแก้วหมาก แง่คำขวง แห่งสาพัญญูเจ้าด้วยเครื่องบูชาข้าวายพระมหาเถระเจ้าจึงสถิตอยู่ในสถานที่ควรก่อคาเลสาพเทวาคัจฉลาอันวานางป่าทั้งหลายทั้งมวลปุโปเชตวาบูชายังพระเกศแก้วจุฬากัตตวาทำเกี่ยววัดประทักษิณสามหอบโนบนอบไหวย่ำแย้งด้วยองค์หาแห้งแล้วเข้าไปไหวพระมหาเถระเจ้าตนทะลงศีลาที่คุณ นิธิก็นั่งหอดทุกกรรมภายนี้ก็มีแลสักโกบันนันบันอินทาธิราช ปาจีก็ถามเทพมาไลว่าเจ้ากูจากลูกออกจากประเทศเขตที่สากำใดมานี่ก็ขาจา ชมผู้ที่ปาคาโตเมื่อนั้นบรรพมหาเถระเจ้าขายคำเอ็มฮีว่าเอาลูกแต่ชมพู่ทวีผุนมาเพื่อจะให้บูชามหาธาตุและแท้ดีหลีว่าดังนั้นบรรพมาไลตนทะลงสมศรีใสสะอาดเจ้าจึงถามอินทาธิราชตนมีบุญไพรุ่นว่า มหาราชโดลามหาราชตนเป็นอาจแก่เทวดามหาจุฬามณีอันประเสริฐตั้งอยู่ในสันปะเรตาวติงสา ตายาอันภากษาตนบุญมากหากสั่งไว้ให้เป็นที่ไหวและบูชาแก่เทพดาเจ้าทั้งหลายนั้นลือสักโกเมื่อนั้นบันอินทาธิราชตนประกอบด้วยสมภารบ่ขาดจึงไขคำเทพมาไลว่าพันเตขาไหวเจ้ากูอันว่าพระเกศแก้วจุฬา มายาอันว่าผู้ขาหากตั้งไว้ให้เป็นที่ไหวและบูชาแก่เทพดาเจ้าทั้งหลายก็ขาและเทโลอันว่าเทพมาไลผู้ชีก็จึงถามพญาอินทาธิราชไปไพ่นาบอซาด้วยปัญญาวาเทพดาฝูงสั่งกุศลแต่เมื่อคนยั่วละญาติยิ่งสันใดจึงได้เอาตนเมื่อเกิดในสันฟาเลิศตาวติงสามหาบูชามหาธาตุบ่ขาดทุกวันศีลนิจาสโก
สามสองสาม
เมื่อนั้นบรรพญาอินทาได้ยินคำพามาไล่ถามเป็นอันยิ่งจึงกาวาพันเตข้าไหวเจ้ากัวเทวตาทั้งหลายส่วนกันมาบ่ขาดทุกวันศีลเพิงยินคำลำเลิศได้เมื่อเกิดในสันฟ้าเลิศภายบนก็คาแลพันเตข้าไหวเจ้ากัวเทวดาทั้งหลายบางพองมีบุญสมภารน้อยในเมืองคนบ่ได้เอาตนตั้งอยู่ในเมืองคนลวดไปเอาตนเมื่อเกิดในเมืองฟ้าภายหน้าบ่ยอมหมดบุญไปมีวิสัย
เลข เลขก็มาอีกแล้ว เงินสี่สิบบาทตกมาจากฝากกว้าง